จะบอกก็ว่า
เออ
เห็นข่อยไปตก
บอ
เอาพวกมาเห็น
บอแมนเหลิมชัยเป็นคนมักโจกก็เลยต้องโจก เอาโจกโจก ผู้ร่วมขบวนการค่ะ Happy Birthday เหลิมชัย พี่วิทย์แล้วก็แม่รักไปแม่ น้ำหนาเลยฉากต่อไปของลูกด้วยนี่เขาต้องเฝ้า <laughs> อย่าเขย่ามันสิแตก ไปแล้วพี่น้อง
จับไปปล่อยงู
ฮอดฉากบรรยพรจอยบัดนี้ ไปพี่น้อง ยางต่อ ยางต่อก้นนี่แม่แตนไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเหลิมชัยค่ะเมื่อนี้ ผู้ร่วมขบวนการ <laughs> ชึบ ใส่ละแม่เอิ้นเอาเอิ้นเอาลูกชายแม่ เออ กับแอวจึก ยางไปมองแกงไปมองแกง <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ของขวัญจากแม่เตียน
สุขสันต์วันเกิดเหลิมชัยค่ะ
ตาพอเห็นซื้อเห็นมาหมดแล้ว เห็นเห็นไปมองมองมาเดี๋ยวหมดแล้ว
เปิดบังดูอหย่างอยู่ข้างในหัน
อย่าบอกด้วยว่า
ไม่อยาก
อย่าบอกด้วยว่า
ว่า
อย่าบอกด้วยว่า
เออ
เห็นข่อยไปตก
บอ
เอาพวกมาเห็น
บอแมนเหลิมชัยเป็นคนมักโจกก็เลยต้องโจก เอาโจกโจก
เขาเล่ดูสิลูกเขาเล่เขาเล่ดู
เอายับออกมา เออ
สุขสันต์วันเกิด
เอาไส้นี้เอาไส้นี้ไล่บันได ไล่บันไดไล่บันได โอ้ ช่วยอยู่ บอมีใครสนใจเข้าฉากเลย เบิดไป เฮียเบิดแล้ว
ขอให้มีแต่ความสุขความ
สันวันเกิดค่ะ ขอบคุณ ของขวัญวันเกิดจากบ้านฮัก แอล เอ็น นะคะ
ไปสิโจ๊ก
ไม่อยากการกับยังจบ
อยากโจ๊กอยากโจ๊ก
เอาละเอาละคนคนล่ำหาละคนนี้
อันนี้อันนี้จากบ้านฮัก แอล เอ็น นะคะบัดนี้จากเมียบัดนี้
เอาเมียกับเมียให้อีก
มีอีก
จากเมีย
ทะเบียนรถติ
อันผู้โยทั้งหลังห้ามปากเด้อ ที่ให้เหลิมชัยเลือก ผู้เห็นห้ามปาก
เอาไม่แม่ถือไว้ให้ เดี๋ยวเอาดีๆนะลูกหลาน
อีเมียแตนยืนยันแหละห้ามปากเด้อห้ามทรงซีกพร้อม เอาเอาฟังใด เจ้าเลือกแล้วนี่ เจ้าเลือกแล้ว หมอท่านแล้วเริ่ม
สิไปนั่งเป็นหมู่ดอก
ได้ได้อันนี้ค่ะ
โอ๊ตมาเป็นยัง บ่เอาเลยสิบัดนี้ จบแล้วบ่เอาเลยทีนี้
โอ้ยเหลิมชัยอดแล้ว
เลยติด
เบิดเบิดจอย